วันนี้เราจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานกันนะคะ เมนูของวัตถุดิบที่ทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานก็จะมีหมูนะคะ ใส่ไส้กรอกค่ะ แตงกวาค่ะ หอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศนะคะ พริก พริกหยวก กับต้นหอมค่ะ สับปะรดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูการปรุงกันเลยนะคะ หรือเอาไปผัดนะคะ เรามาลงมือทำผัดเปรี้ยวหวานกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระเทียมนะคะ เจียมกระเทียมให้พอเหลืองนะคะ ใส่หมูกับฮอทดอกลงไปเลยค่ะ ใส่แตงกวาเลยค่ะ ตามด้วยสับปะรดนะคะ หอมใหญ่กับมะเขือเทศค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ แต่งสีสันนะคะ เยอะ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  เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกหยวกเลยค่ะ มาชิมรสชาติกันเลยนะคะ อ่อนหวานไปหน่อยนะคะ เติมน้ำปลาหน่อยหน่อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ผัดเปรี้ยวหวานอร่อยอร่อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่ ต้นหอมเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ไงคะ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูสามชั้นกับไส้กรอกของเรานะคะ ค่ะ สีสันสวยเลยนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์ครัว มาดามบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ